ไก่จะไม่นอนเหรอ อะไรเหรอ
ไก่ลูกนัดนะครับไก่ลูกนัด
จะไม่นอนเหรอ
ห้องนอนนัดนะครับ
อะไรเหรอ
เดี๋ยวพาไปดูไก่แล้วนะพาไปดูไก่นะไก่มันไม่ค่อยดื้อเท่าไหร่อ่ะปล่อย เลี้ยงหมาเลี้ยงแมวอ่ะเลี้ยงดูเล่นแหละ รักเหมือนลูกเลยไม่อยากขัง
ไก่ลูกนัดนะครับไก่ลูกนัด
เวลาล้างขี
ไก่จะเข้าไปด้วย
้ ก็ให้น้ำให้ข้าว
ไก่พูดนะ
กินนิดหน่อยนะ
ทำไมลูกจะนอนกับพ่อเหรอ จะเข้าแนวมังจะเข้าแนวมังแล้ว โอ้ที่นอนของมันที่นอนของมัน ที่นอนของมัน
ไก่เดินเล่นไก่เดินเล่นนะครับ ไปไหน ไป ไปห้องนอนไป
ไป ไป กลับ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  กลับ กลับบ้านกลับบ้านเร็ว เดินออกไปพี่นัทได้เลย